ก็มีอีกคำถามค่ะพี่เจจากคุณนุ
ครับ
ถ้าอยากรู้ว่าอากงอยู่กับเราไหมต้องทำยังไงบ้าง
อือฮึ อยากรู้ว่าอากงอยู่กับเราไหมต้องทำยังไงบ้าง
อ่า อิ่มว่านะ
ครับ
คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ถ้าเราศรัทธาแล้วเราบูชาท่านนะยังไงท่านก็อยู่กับเราอยู่แล้ว
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นอากง เป็นพระหรือเป็นใครก็ตาม
อือฮึ
อืม
ก็อยู่
อยู่ค่ะ
ครับ
จะรู้ได้ยังไง คุณเอนะคะถามว่าจะรู้ได้ยังไงครับว่าเทพพระพิฆเนศที่บ้านเราท่านอยู่หรือท่านอยู่ในองค์หรือเปล่า
ครับ
ไม่สำคัญค่ะ สำคัญว่าเรามีความศรัทธากับท่านยังไง เรากราบไหว้บูชาท่านไหม หรือว่าเราถ้าในกรณีที่เราไม่ไหว้ท่านเลย แล้วเราทิ้งท่านอยู่บนหิ้ง
ครับ ครับ
ฝุ่นเต็มไปหมดเลย อยากย้ายเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย
อือฮึ
อิ่มว่าท่านก็คงไม่อยู่หรอกเนาะพี่เจเนาะ
ใช่ คือเรื่องนี้เราเคย เราเคยคุยกันแล้วว่าแม้กระทั่งหินก้อนหนึ่งธรรมดาธรรมดาเนี่ยขอแค่มีศรัทธาที่
อืม ถูกต้อง ถูกต้อง
ที่นั้นเนี่ย ก็น่าจะมีพลัง
ใช่
จริงๆมันคือแค่พลังใจ
เอาคิดง่ายๆอ่ะ เวลาที่เราไปถ้ำอ่ะ
อืม
อู้ดิถ้ำไม่มีอะไรเลยนะ มีแต่หินงอกหินย้อย
อ่า
แต่เราเข้าไปกราบไหว้กัน อ่ะ
อ่า
ทำไมในนั้นมีพลังอ่ะ เหมือนกัน
อ่า
มันอยู่ที่ศรัทธา
ศรัทธาล้วนๆเลยศรัทธาที่ทุกคนเคยบอกมาตลอด
ค่ะ ถูกต้อง
ศรัทธามันจะมีพลัง
ถูกต้อง